มหาสถูปสาญจีเป็นมหาเจดีย์องค์แรกในพระพุทธศาสนานะครับ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 300 ครับ โดยพระเจ้าอโศกมหาราชทรงสร้างขึ้นให้เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรักที่พระองค์มีต่อ พระมเหสีองค์แรกของพระองค์ซึ่งชักนำให้ท่านมานับถือพระพุทธศาสนา รวมทั้งพระราชบุตรและพระราชธิดาของพระองค์ซึ่งมาบวชในพระพุทธศาสนาด้วยครับ จุดสำคัญหมายเลข 2 ของมหาสถูปสาญจีนั้นก็คือองค์พระเจดีย์หมายเลข 3 ครับ อยู่ใกล้เคียงกับพระสถูปหลักมีฉัตรวลีหนึ่งชั้น อันเป็นเครื่องหมายว่าเป็นที่สำคัญที่บรรจุ อัฐิอัฐของพระบรมสารีริกธาตุของอัครสาวก อันได้แก่พระอัครสาวกก็คือพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรครับ สถูปนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับพระเจดีย์หลักนะครับ แล้วก็ พระอัฐของพระบรมสารีริกธาตุของอัครสาวกทั้งสองพระองค์เนี่ยก็สถิตอยู่ที่นี่มาร่วม 2,000 ปีแล้วครับ ในปีพุทธศักราช 2394 นักโบราณคดีชาวอังกฤษนะครับ ได้กขุด พบ พระบรมธาตุของอัครสาวกของทั้งสองพระองค์ครับ หลังจากขุดพบ พระธาตุพระอบเนี่ยนะครับของพระธาตุเนี่ยก็ได้นำมาเก็บไว้ที่ เจติยะคีรีวิหารอยู่ใกล้ๆกับพระสถูปนั่นเองครับของประเทศศรีลังกา โดยในทุกๆปีเนี่ยก็จะนำพระอบบรรจุ พระธาตุเนี่ยแห่ไปรอบเมืองสาญจีนะครับ เพื่อเป็นมิ่งมงคลในทุกๆปี กล่าวกันว่าทุกๆก่อนวันพระนั้นได้แก่วันโกนนะครับ จะมีแสงเรืองรองกันที่ เจติยคีรีเนี่ยจนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นความมหัศจรรย์อย่างยิ่งเลย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราพาคุณมานั่งสมาธิมาประทักษิณาวัตรแล้วก็ถวายพระไตร และได้สักการะพระธาตุของพระอัครสาวกทั้งสองพระองค์เนี่ยอย่างใกล้ชิดและได้เห็นเลยครับ ที่สถูปสาญจีเนี่ยเป็นที่ยืนยันว่าพระอัครสาวกของพระองค์เนี่ยมีอยู่จริงนะครับ เคียงคู่กับองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยืนยันว่าชาวแว่นแคว้นนี้นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง